สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้นะครับ ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ หลังจบเกมฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 นะครับ กลุ่ม A นะครับ ทีมชาติไทยก็เอาชนะมาเลเซียไปได้ด้วยสกอร์หวุดหวิดนะครับ 1-0 นะครับ จากประตูชัยของพาติกกุตับสั้นนะฮะ ก็เป็นจังหวะที่ผู้รักษาประตูของมาเลเซียเนี่ยเตะบอลไปติดทางสุนัขเหมือนตาครับ ดักไว้ได้แล้วก็สุนัขเนี่ยก่อนจะใจกว้างนะครับ ไหลให้กับพาติกกุตับสั้นนะครับ ยิงเน้นๆเข้าไปนะครับ ให้ไทยนำ 1-0 แล้วก็เป็นสกอร์เดียวในนัดนี้นะครับ จบเกมนี้ไทยก็มีอยู่ 6 คะแนนนะครับ จากการชนะรวด 2 นัดนะครับ และมาเลเซียมี 4 คะแนนนะครับจาก 3 นัด ไทยแล้วก็นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A นะครับ จากนั้นนะครับมาซาดะอิชิอินะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันนะครับ ก็บอกว่าการได้ 3 แต้มนะครับทำให้ตนนั้นดีใจนะครับ นักเตะทุกคนก็พยายามสู้เต็มที่นะฮะไม่ว่าจะตัวจริงหรือตัวสำรองที่ลงไปต่างก็ทำได้ดี เกมรุกเรานะครับอาจจะขึ้นเกมไม่ได้สวยงามมากนักนะครับ ก็ต้องพยายามแก้ไขวิธีการตรงนี้เรื่องแทคติกในเกมกับมาเลเซีย โดยเฉพาะการจัดนักเตะในตำแหน่งแดนกลาง ผมคิดว่าทั้ง 3 คนนะครับเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้นะครับเราชนะได้เพราะแฟนบอลที่มากันเยอะนะครับ ถ้าไม่มีแฟนบอลเราก็คงไม่ชนะนะครับ ก็อยากขอบคุณแฟนบอลทุกคน และอยากให้แฟนบอลมาเชียร์เราในเกมในบ้านอีกครั้ง ผมเข้าใจแฟนบอลที่อยากเห็นเกมรุกมากขึ้นนะครับ แต่อยู่ที่คู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ผมอยากชนะมากกว่า ตรงนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ ผมจะพยายามทำเต็มที่ แต่ถ้าเราได้ประตูเยอะ แต่เสียประตูเยอะด้วยนะครับ ก็คงจะไม่ดีครับ ซึ่งการชนะลูกเดียวก็3แต้มเหมือนกัน ต้องการถามว่าเราจะเลือกแบบไหน ส่วนประเด็นที่อิชิอินะฮะเดินกลับห้องพักก่อนนะครับ ตามรายงานจากหลายๆสื่อนะครับ ก็ ระบุว่าอิชิอิให้เหตุผลนะครับ ก่อนหน้านี้ได้ตกลงกับแฟนบอลไว้แล้วนะครับ ว่าต้องการให้นักเตะพัก จึงอาจไม่ได้เดินขอบคุณรอบสนามบริเวณลู่วิ่ง แต่ก็บอกให้นักเตะนะครับ ขอบคุณแฟนบอลในสนามโดยใช้เวลาไม่นานแทน เนื่องจากเตรียมเดินทางต่อนะครับ ขณะที่สุพนัทเหมือนตานะฮะกองหน้าทีมชาติไทยที่ได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้นะครับ ก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่ทีมชนะทุกคนพยายามช่วยกันเล่น แต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะครับทำให้เกมออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะครับที่ทำให้ตนนั้นเป็น Man of the Match ในเกมนี้ ส่วนประตูที่เลือกจ่ายนะครับ ผมคิดว่าเป็นจังหวะฟุตบอลนะครับ เป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูนะฮะ ผมก็พยายามกดดันเพื่อเอาบอลมา ซึ่งตอนนั้นตนหันหลังให้ประตูอยู่นะครับ ถ้าผมยิงเองแล้วไม่เข้าอาจจะเสียดาย แต่ถ้าผมจ่ายให้เพื่อนยิงก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า เพราะผมมองว่าใครจะยิงก็ได้ครับ และสิ่งที่สำคัญคือชัยชนะ โปรแกรมนัดต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยจะลงทำศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 นะฮะ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A พบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ในวันที่ 17 ธันวาคม 2567 นะฮะ เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ถ่ายทอดสดหลากหลายช่องทางนะครับ ทั้งทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play YouTube BG Sport Facebook นกพัสนะครับ และ True Sport 2 ช่อง 667 สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ